สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดคะน้าปลากระป๋องนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะครับ ใครๆก็ทำได้ ช่วงนี้อากาศก็ร้อนนะครับ ร้อนทุกวันเหมือนเดิม มันก็ทำให้การทำกับข้าวในทุกวันนี้ก็จะร้อนไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องปลากระป๋องกันสักหน่อยนะครับไหนใครชอบกินปลากระป๋องยี่ห้ออะไรบ้าง ที่เราใช้ในวันนี้เป็นปลากระป๋องยี่ห้อ C Shape นะครับไหนๆพูดถึง C Shape แล้วเราก็จะมาบอกประวัติของปลากระป๋อง C Shape กันสักหน่อยละกัน ชื่อเต็มคือปลากระป๋อง Super C Shape นะครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นพ่อครัวนะครับ ถืออุ้มปลา ก่อตั้งตั้งแต่สมัยพศ 2547 เลยนะครับ ถือว่าเป็นปลากระป๋องเจ้าใหญ่ของประเทศไทยเลยนะครับ แล้วผมก็ว่ารสชาติมันก็อร่อยด้วยนะครับ รสชาติดีเลย โอเคครับ เรียบร้อย ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆของคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า บอกเลยว่าแซ่บ